ก็นะครับถอดออกมาก็เอาอะไรตอกออกนะครับตรงนี้ ตอกมันก็หลุดละนะครับ ตอกออก อันนี้เราก็มาขัน น็อตเบอร์สิบเจ็ด ขันอ้อมเลยนะครับแล้วก็ดึงออก นะครับ อันนี้อาการก็ลูกปืนไหม จาระบี มันใช้งานหนักอะนะดูแล้วใช้งานหนัก มันสองร้อยบวกตลอดเลยผมขับอะนะครับ <laughs> นะครับ จาระบีก็ต้อง ได้ระยะนะครับประมาณนี้แล้ว ถ้าว่าใช้ไม่ใช่บล็อก ไม่ใช่บล็อกขันก็เอาอะไรเสียบไว้ตรงนี้นะครับ ยังมีร่องเนี่ย เสียบไว้ตรงกลาง แล้วก็ใช้บล็อกขัน ขันขันขันออก เดี๋ยวคิดภาพไม่ออกคนนึง ครับวิธีถอดก็ ขัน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 อ้อมเลยอันนี้มันก็จะติดอยู่ อันนี้กรณีบล็อกนี่ยิงได้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมยิงเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู ก็ นะ เอา หมุดออกก่อนนะครับเอาตะปูผมใช้ตะปู <laughs> นะครับใช้ตะปู เพราะว่ามันแข็งแรงกว่ากิ๊บนะครับ ก็เลยใช้ตะปู แกะตะปูออกนะครับ นี่เราแกะออกแล้วก็เอาปิ้นนี่ออกนะครับ หมุดล็อกนี่ออกนะครับ อะไรลูก จึ๊บนี่ ออก แล้วเราก็ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะขัน ขันออกหมุนทวนไขเข้าหมุนตามเข็มทวน ขันออกหมุนทวนนะครับเนี่ยทวน ทวนออกนะครับ วิธีใส่นะครับ เผื่อท่านใด ติดตั้งเองเดี๋ยวติดตั้งผิดงานเข้าเลย นะครับ น็อต นี่นี่นี่ แป๊บหนึ่ง นะครับ น็อตอันนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าตัวเนี้ยมี ครับมันจะมีนูน เดี๋ยวแกะออกก่อน ดำเลยน้ำมันจาระบี ต้องใช้จาระบีของมันนะครับเป็นของอีซูแหละนะ จะทนกว่า นี่นี่นี่ มันจะมีแฝงฝั่งทางเรียบกับฝั่งทางนูนเอาฝั่งทางเรียบใส่นะครับ อย่าเอาฝั่งทางนูนใส่นะลูกปืน ฝืดเลยนะนะครับมันจะมีทางนูนกับทางเรียบดูดีๆ เนี่ยเนี่ยสำคัญนะครับประมาณนี้แล้วก็เอาลูกปืนออกก่อน นะอย่าเดี๋ยวยิงน็อตออกเลยนะครับประมาณนี้ นะครับยิงน็อตออกเลย ครับยิงออกให้อ้อมเลย นะครับยิงออกให้อ้อมเลย นะครับแล้วเราก็ดึงออกเลยเราขันน็อตเราไม่ต้องไปถอดดัมถอดเบรกออกนะ นะครับไม่ต้องถอดออกนะ นะครับ อันนี้มีมีมีมือเดียวเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าเมื่อกี้ขออภัยนะครับดึงหลุดไปหน่อย นะครับก็นี่ครับไม่ต้องเอาออกนะ มันจะออกมาเป็นเฉพาะแบบนี้ นะครับแล้วเราก็ อัดลูกปืนออกตอก ออก ปืนเสียปืนแตก นะครับ ปืนแตก นี่ครับลูกปืนโคตรเล็กเลย <laughs> ไม่ได้เหมาะสมกับรถเลย ต้องลูกปืนน่าจะใหญ่สักหน่อยนะผมว่านะ เนี่ยน่าจะใหญ่สักขนาดเนี้ย เนี่ย ขนาดเนี้ย ดูดูดูทรงเดียวกันนะ แต่คนละไซส์เลยนะเนี่ยมันน่าจะใหญ่ขนาดเนี้ย มันผลิตเล็กเกิน เนี่ยผลิตเล็กเกินเล็กมาก เล็กจะตกใจมันก็แตกบ่อยนะครับ ประมาณนี้วิธีเปลี่ยนวิธีถอดแล้วก็เราก็เอา ตอกออกนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตอกเสื้อออก เราแล้วเราก็อัดไปใหม่มันก็จะมีซีล นะครับใช้ตอกใช้ไขควงตอกเนี้ย ตอกออก นะครับ ถ้าว่าท่านใดที่ว่าบ่า บ่ามันสึกนะ บ่าตัวเนี้ยสึกอะ เชื่อมเชื่อม หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ จุดแล้วก็อัดเข้าไปเลยไม่ต้องกึง นะครับถ้าบ่ามันมันสึกอะนะครับ อันนี้ไม่สึกแน่นอยู่ อันนี้มันมีเสียงเตือนก่อนนะครับ ไหวตัวทันนะครับ ก็ถ้าซื้อมันก็ไม่แพงนะดุมเนี่ยมันก็ราคา พันหนึ่งเฉพาะดุมเนี่ย นะครับ ถ้าว่าผู้ดุมเพราะว่าท่านใดที่ว่าเสื้อเสียเลยอะซื้อประมาณนี้มันถอด มันถอดแยกล่างได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปซื้อทั้งหมดคอมาเนี่ยอุ้ยไม่ไหวหรอกนะครับ หลายตังค์ซื้อแต่ดุมเนี่ยส่วนมากจะดุมเนี่ยจะเสีย ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนลูกปืนลูกปืนแตกก็คลิปบนเลยวิธีมันแตกมันสั่นมือ เหมือนไอเนี่ย อันนี้ลูกปืนแตกจริงเดี๋ยวผมให้ดู นี่นี่นี่ เห็นไหมมันเป็นรอยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี่ย นะครับวึ่ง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 สุดทางเลย นะครับอันตราย ถ้าว่าไม่เปลี่ยนมันก็ตัวนี้มันก็จะขาดตอนนี้ล้อก็หลุดเลย นะครับ ล้อไม่หลุดแต่เบรกเบรกจะฝืดเลยไม่ไม่หลุดไม่หลุดนะครับ เบรกนี่เบรกฝืดเลยผมเคย นะครับเคยเคยเคยนั่นมาแล้วไม่ใช่รุ่นนี้นะรุ่นเก่ารุ่น ที เอฟ อาร์ ล้อหลุดกลางเขาอะ ตรงเนี้ย คือเบรกนี่คือแบบควันกบเลย นะครับ <laughs> ตัวนี้มันขาดไงไม่ได้ดู ประมาณนี้ก็ ประมาณนี้วิธีเปลี่ยนแล้วก็ตอกเสื้อมา ยังมีลิ่มอยู่แล้วก็ตอกเสื้อแล้วก็อัดของใหม่ไปขนาดนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ